คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์จีน แนวย้อนยุคโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูง่ายค่ะ mood ดูสบายๆ ไม่เครียดเลย พระนางเนี่ยเป็นถึงฮ่องเต้และฮองเฮาผู้ยิ่งใหญ่ ที่นิสัยดันต่างกันสุดขั้วเลย เพราะฮ่องเต้ของเราเป็นคนสุขุมรอบคอบวางมาดแต่ฮองเฮากลับเป็นสาวสวยสายบู๊ต่อสู้เก่งซะงั้นน่ะ จนจู่ๆได้มีเหตุให้พวกเขาสลับร่างกัน เลยเกิดเรื่องราววุ่นๆตามมามากมาย ในจางห้าวเหวยมาคู่กับซ่งเยี่ยนเฟยกับเรื่อง The Trust ลำนำรักสลับร่าง
ทั้งหมดล้วนถูกลิขิตไว้แล้ว
一百天地谢天地的你，但不是将这心看清。
เล่าเรื่องราวของสุยอี้ฮองเฮาสาวสวยจิตใจดี เธอเติบโตมากับการเลี้ยงดูแบบทหาร เพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้เธอมีความสามารถในการต่อสู้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ดาบใช้ธนูได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ด้วยความที่บุคลิกของเธอเป็นคนดื้อสู้คนเถียงเก่ง และไม่เคยวางมาดเป็นฮองเฮา ทำให้เหล่าสนมจึงจ้องที่จะเล่นงานเธออยู่เสมอ และเขาฮ่องเต้เซียวจินอินผู้ยิ่งใหญ่ เขาเป็นคนเงียบขรึมสุขุมวางมาดและจริงจังกับงานราชกิจทำให้เขาห่างเหินกับฮองเฮาแล้วก็แยกกันอยู่ค่ะ อยู่มาวันหนึ่งฮองเฮาอยากเจอพ่อผู้ที่เป็นแม่ทัพใหญ่ เธอจึงปลอมตัวเข้าไปเป็นขุนนางเข้าท้องพระโรง แต่เมื่อเธอไปถึงเนี่ยก็เห็นว่าพ่อกำลังโดนเล่นงานอยู่พอดี เธอจึงออกตัวเข้าปกป้อง และนั่นเองทำให้เธอโดนลงโทษค่ะ ในระหว่างที่ฮ่องเต้กำลังดุเธออยู่ จู่ๆฮ่องเต้ก็เข้ามาใกล้นะคะ จนนางเอกฉันตกใจจ้า คิดว่าพระเอกจะจูบ นางเอกฉันจึงผลักพระเอกสุดแรงเกิดเลย ทำให้พระเอกตกลงไปในสระบัว นางเอกจึงรีบกระโดดน้ำลงไปช่วยและก็จุบกันในน้ำ แต่พอฟื้นขึ้นมากลับพบว่าทั้งคู่ดันสลับร่างกันเฉยเลย คราวนี้ก็บันเทิงเลยสิคะเพราะฮ่องเต้ก็ยังมีราชกิจที่ต้องทำ วังหลังก็ต้องดูแล ทำให้ทั้งคู่ต้องสวมบทบาทเป็นอีกคนหนึ่งจนเกิดเรื่องราววุ่นๆขึ้น และเรื่องราวของฮ่องเต้ที่สลับร่างกับฮองเฮาจะวุ่นวายขนาดไหน พวกเขาจะหาทางกลับร่างตัวเองได้ไหม หรือจะหลุดโป๊ะจนขุนนางจับได้ซะก่อนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะดูง่ายสบายๆคลายเครียดจ้า เพราะว่าเป็นซีรีส์ mood โรแมนติกคอมเมดี้จ๋าๆเลยนะคะ ที่พระนางเนี่ยมีเหตุให้สลับร่างกัน ที่พีคก็คือสองคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาด้วยสิ แต่เป็นถึงฮ่องเต้และฮองเฮาที่ครองเมืองกันเลยทีเดียว แต่ด้วยนิสัยที่ต่างกันสุดขั้วนะทำให้พวกเขาห่างเหินกัน เป็นสามีภรรยาที่ไม่เข้าใจกัน และไม่มีเวลาที่จะปรับทุกข์อะไรกันเลย แต่ด้วยเหตุการณ์สลับร่างนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คนทั้งคู่เขาเข้าใจกันมากขึ้น น่าจะรักกันมากขึ้นด้วย ใครที่ชอบแนวคอมเมดี้ดูง่ายๆเบาสมองก็น่าจะชอบนะฮ่องเต้เนี่ยก็เป็นสายบุญที่สุขุมฉลาดวางมาดน่าเชื่อถือจริงจังกับงานราชกิจมากๆ ชนิดที่ว่าทำงานจนลืมเมียกันเลยทีเดียว การปกครองในวังหลังต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสนมเรื่องค่าใช้จ่ายภายในอ่ะก็ให้นางเอกดูแลหมด ต่างจากนางเอกค่ะที่เป็นสายบูจ้านั่งมันฝึกกระบี่ยิงธนูไม่สนใจเรื่องงานราชกิจการเมืองเอาซะเลยส่วนการปกครองวังหลังเนี่ยนางก็ยกหน้าที่ให้สนมเอกตัวเธอเองก็ไม่สนใจในการแย่งชิงอำนาจในวังเลยนะคะทำให้เหล่านางสนมเนี่ยรวมหัวกันหาทางล้มนางแต่นางก็ใช้ชีวิตชิวๆค่ะไม่คิดชิงดีชิงเด่นกับใครใครไม่เคารพเธอเธอก็ไม่แคร์แต่พอสลับร่างกันปุ๊บตอนฟื้นขึ้นมาก็ฮาเลยจ้านางเอกฉันตื่นขึ้นมาในร่างฮ่องเต้ตอนแรกนางก็ตกใจนะคะเห็นมืออันบอบบางเพราะว่าตัวเองอ่ะฝึกกระบี่จนมือเนี่ยหยาบกระด้างแล้วก้มลงดูในร่มผ้าทันทีเลยค่ะก็เลยรู้ว่าเฮ้ยซวยแล้วฉากเนี้ยยังฮา
นี่เจ้าเป็นอะไรไป หรือว่ายังขวัญเสีย เฮ้ยตายจริง หมอหลวงตรวจให้แล้ว
ส่วนพระเอกเนี่ยตื่นขึ้นมาในร่างฮองเฮาที่ตื่นมาพร้อมกับการจับนมตัวเองเลยจ้าเป็นอย่างแรกเลยบ้าบอที่สุด
มือนี้ มือที่หยาบกระด้างคู่นี้ ทำไมถึงมาอยู่ตำหนักเฟิ่งอีได้
ด้วยความที่พระนางอ่ะคิดว่าสลับร่างกันได้ง่ายนะคะก็จะสามารถสลับร่างคืนได้ง่ายเช่นเดียวกันเขาทั้งคู่จึงร่วมมือกันไปทำสถานการณ์เดิมๆค่ะทั้งตกน้ำอีกรอบรีบวิ่งไปชนเสาให้สลบและที่ตลกก็คือมันเหลือไม้ตายสุดท้ายแล้วก็คือจุ๊บกันตอนแรกทั้งคู่ก็ส่ายหน้านะคะไม่ยอมทำกันเด็ดขาดแต่สักพักก็หันหน้ามาจุ๊บกันเฉยเลยอ่ะคู่นี้ศีลเสมอกันมากๆ
อืม อืม
ซึ่งพอมันสลับร่างเดิมไม่ได้นะคะทั้งคู่ก็เลยต้องเอาตัวรอดค่ะเพราะต่างคนต่างมีภารกิจรัดตัวก็ต้องวางแผนกันว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อสุดท้ายมันก็เลยต้องมาลงเอยที่ต่างคนต่างต้องเล่นละครสวมบทบาทเป็นอีกคนหนึ่งแทนตอนแรกถึงก็แอบคิดว่าเอ๊ะสลับร่างกันแบบนี้ก็ดีแล้วนะเพราะนางเอกเนี่ยเป็นสายบู๊ดูแมนๆอยู่แล้วนะคะถ้าให้เธอต่อสู้กับข้าศึกหรือว่างานราชกิจอ่ะก็น่าจะเหมาะอยู่ส่วนพระเอกเนี่ยเป็นคนสุขุมฉลาดนุ่มลึกมากๆถ้าได้รับมือกับเหล่าสนมตัวร้ายก็คงจะเอาอยู่สบายๆแต่กลายเป็นว่าคดีพลิกเฉยค่ะเพราะพระเอกในร่างฮองเฮาเนี่ยสวมบทบาทได้เนียนเกินเนียบมากเนียบเกินการวางตัวคำพูดคำจาต่างๆนะคะอ่อนหวานเรียบร้อยฉลาดที่จะพูดด้วยจากเดิมที่นางเป็นคนดื้อเถียงเก่งเนี่ยนิสัยเปลี่ยนไปชั่วข้ามคืนเลยและที่พีคก็คือพระเอกในร่างฮองเฮาเนี่ยมีการเช็คบัญชีการใช้เงินในวังหลังอีกทั้งที่เมื่อก่อนน่ะเธอก็ไม่เคยสนใจที่จะเช็คเลยนะคะปล่อยให้นางสนมเนี่ยขนลูกน้องมาคอยยักยอกเงินไปทีละเล็กทีละน้อยพอฮ่องเต้มาอยู่ในร่างนี้ก็จับได้เลยสิคะสั่งลงโทษคนในวังหลังกันรัวๆ
เหตุใดค่าใช้จ่ายถึงได้สูงขนาดนี้
ปกติฮองเฮาดูบัญชีไม่เป็นไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่ๆครั้งนี้ถึงดูออก
ด้วยนิสัยที่เนียบแล้วก็ละเอียดละออของฮ่องเต้นี่แหละค่ะทำให้โป๊ะไม่หยุด
นี่เจ้ากำลังสั่งสอนข้าเหรอ จัดการงานตัวเองไม่ได้ ยังคิดจะใส่ร้ายสนมเผยอีก เรื่องเล็กน้อยจะบกพร่องไม่ได้ ฮ่องเต้จะได้สบายพระทัยเข้าใจหรือไม่
เพคะ
ฝ่าบาทตอนมีประจำเดือนช่างน่ากลัวนะ อย่าเข้าไปยั่วโมโหจะดีกว่า
ส่วนนางเอกในร่างฮ่องเต้นี่ยิ่งโป๊กว่าค่ะ เพราะว่านางไม่เคยอ่านกฤษฎีกาหรือสนใจเข้าประชุมใดๆเลย นางก็พยายามแอ๊บแมนว่าราชการแล้วนะ แต่ท่าทางไงมือไม้ต่างๆมันออก การตัดสินใจบางอย่างก็ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งค่ะ ซึ่งต่างจากฮ่องเต้มากๆ ปกติแกเป็นคนที่สุขุมไม่ใช้อารมณ์ตัดสินใดๆเลย เก็บความเครียดไว้เพียงคนเดียว แต่นางเอกไม่ใช่ไง นางเอกก็คือโป๊ไม่หยุด ขุนนางก็รู้สึกเอ๊ะเอ๊ะว่าทำไมฝ่าบาทแปลกๆไปนะ ตอนดูติ่งก็เอาใจช่วยมากนะคะ ไม่ให้สองคนนี้โดนจับได้ ติ่งว่าการสลับร่างสลับตัวครั้งเนี้ยติ่งว่าก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง โดยไม่ได้สนใจอีกฝ่ายเลย ว่าวันๆต้องเจอเรื่องอะไรในชีวิตบ้าง พอได้แลกเปลี่ยนกันก็ยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ เรื่องนี้ก็สะท้อนเรื่องราวของคู่รักได้ดีเลยค่ะ ว่าถ้าหากเป็นคู่รักที่มีความคิดและก็หน้าที่ที่แตกต่างกันมากๆ และไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ถ้าได้ลองเป็นอีกฝ่ายหนึ่งและรับผิดชอบเรื่องของอีกคนนึงดูบ้าง หรือได้สวมบทบาทเป็นคนคนนั้นจริงๆอ่ะก็อาจจะทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันและกันมากขึ้นก็ได้ อย่างตอนที่ฮ่องเต้ต้องเป็นเมนเนี่ยก็ฮามากนะ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองฮ่องเต้มากๆค่ะ เพราะว่าแกปวดท้องแบบสุดใจเลย ชนิดที่ว่านางเอกในร่างฝ่าบาทจะต้องมานั่งป้อนยา เอามือมาอังให้อุ่น แล้วก็ลูบท้องให้หายปวดท้องจ้า แล้วพระเอกก็ถามว่าจะต้องปวดท้องไปอีกนานแค่ไหน นางเอกก็บอกว่าเป็นแบบนี้ทุกเดือนเลยนะ ฝ่าบาทตอนแรกแกก็อึ้งค่ะ แต่ที่อึ้งกว่าก็คือนางเอกบอกให้ฝ่าบาทท้องแทนซะเลย เพราะนางจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคลอดเอง และไม่ต้องปวดท้องเป็นประจำเดือนด้วยอ่ะ เออจากนี้อย่างฮะ แล้วพอมาฟังมาถึงท่อนเนี้ย หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้น่าจะเป็น mood romantic comedy อย่างเดียวหรือเปล่า ติ่งว่าไม่ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องความรักแล้วอะซีรีส์ก็ยังแฝงเรื่องการเมืองการแข่งแย่งชิงดีกันในราชสำนักด้วย อย่างฉากที่แม่ทัพเฉินน่ะร้องขอเสบียงให้ทหารที่อยู่ที่ชายแดน แต่เสนาบดีฝ่ายกองคลังในสำนักกลับไม่ให้ อ้างว่าราษฎรจะลำบาก ยังไงยังไงเขาก็ไม่ยอมส่งเสบียงให้อย่างเด็ดขาดเลย จนฝ่าบาทจะต้องตัดสินใจนะคะ ซึ่งนางเอกอยู่ในร่างฝ่าบาทใช่ไหม เธอก็ตัดสินใจให้ส่งเสบียงอะไปช่วยทหารที่ชายแดนค่ะ เพราะเธอรู้ว่าพ่อของเธอที่เป็นแม่ทัพใหญ่อะลำบากขนาดไหน แต่ติ่งว่า part การเมืองอะไม่น่าจะหนักมากนะคะ อาจจะมีเรื่องการต่อสู้กันนิดๆหน่อยๆอะเพราะครอบครัวนางเอกอะอยู่ชายแดนค่ะ คอยต่อสู้กับข้าศึกต่างเมืองอยู่ตลอดเลย น่าจะมี part ที่นางเอกในร่างฮ่องเต้เนี่ยได้ปกป้องพระเอกแน่ๆเลย เพราะนางเอกฉันเนี่ยต่อสู้เก่งมาก เรื่องนี้ดัดแปลงจากเว็บตูนเรื่อง No Doubt in Us เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องมันก็จะดูแฟนตาซีแฟนตาซีการ์ตูนการ์ตูนหน่อยค่ะ แต่ก็น่ารักดูได้เพลินๆ ตอนนี้ติ่งดูมา หก ตอนจากทั้งหมด สามสิบ ตอนเลยนะคะ เนื้อเรื่องเดินไวดราม่าไม่มี ดูได้สบายๆ เรื่อยๆ เลย ตามไปดู The Trust ลำนำรักสลับร่างกันได้ที่ MONOMAX ที่เดียวเท่านั้น เรื่องนี้มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ติ่งเองก็ดูพากย์ไทยนะ ติ่งว่าพากย์ไทยได้ตลกดีค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย